คันนี้เป็นเบนซ์ตัวนอกน้องเอ็ก
ครับผม
บอกเลยว่านี่ซันรูฟ หาไม่ได้แล้วนำเข้าอังกฤษทั้งคัน
ว้าว
นะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ที่สำคัญคือนี่ครับฝั่งนี้น้องเอ็ก
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เราขยายพื้นที่เพิ่ม
ทะเลรถพี่
นิดนึงนิดนึงนะครับ บอกเลยว่ารถเยอะมากๆนะครับเรากำลังจัดแจงนะครับแล้วก็เพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆนะ สถานที่อยู่นะครับอืม นี่ครับด้านหลังนะครับมาดูสักนิดหนึ่งไหม รถเข้าบอกเลยว่าเยอะมากๆนะ
พี่พี่
ว่า
รถเข้าเยอะมากๆพี่ช่วงนี้แน่นๆครับผม
ไปดูกันหน่อย
ละ
มาด้านะครับกำลังคลีนเลยนะครับห้าประตูนะไม่ใช่สี่ประตูนะครับเอสซิมานี่จองแล้ว
ครับผม
แล้วก็สปอร์ตไรเดอร์ก็จองแล้ว
เตรียมส่งพี่
นี่ก็จองแล้วเหมือนกัน
เตรียมส่งครับผมสองคัน
ตัวนี้เป็นอินโนวานะมีเปลี่ยนยางใหม่ให้ด้วยนะครับแล้วก็วีคอร์เพิ่งเข้าใหม่นะครับหูเยอะมากๆเลยเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน นี่ สตูดิโอเราเพื่อนๆ คือทำอะไร
เอลสมิธเลย
มี Dimension นะเข้ามาหนึ่งคู่หลักหมื่นเพื่อนๆ นะครับสวยจริงๆเดี๋ยวเราจะรีวิวให้นะครับ นี่น้องเอ็กซ์เป็นไง ดูสตูดิโอเราหลังบ้านนะครับโหนี่มีเบนซ์ด้วย นะครับมาสด้ามี Dimension แอบอีกคันหนึ่ง นะครับแล้วก็ฟอร์ดอีก เยอะมากเลยเนาะ Dimension นี่ก็หลักหมื่นนะ โอ้โหนี่ครับทีเด็ดเลยเราเคยลงไปแล้วใช่ไหมคันนี้เป็นเบนซ์ตัวนอกน้องเอ็กซ์
ครับผม
บอกเลยว่านี่ซันรูฟ หาไม่ได้แล้วนำเข้าอังกฤษทั้งคัน
ว้าว
นะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ที่สำคัญคือนี่ครับฝั่งนี้น้องเอ็กซ์
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เราขยายพื้นที่เพิ่ม
ทะเลรถพี่
นิดนึงนิดนึงนะครับ บอกเลยว่ารถเยอะมากๆนะครับเรากำลังจัดแจงนะครับแล้วก็เพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆนะ สถานที่อยู่นะครับอืม นี่ครับด้านหลังนะครับมาดูสักนิดหนึ่งไหม เรากำลังเพิ่มเติมอยู่เพื่อนๆโซนนี้นะครับเราจะทำเป็นรถบ้านฝากขายนะนะครับนี่มีทางขึ้นทางลงนะครับด้านหลังจะทำเป็นแคมปิ้งด้วยนะครับอาจจะมีให้เช่าพื้นที่ด้านหลังเพิ่มเติมด้วยตรงนี้นะฮะแต่ว่าตรงเนี้ยนะครับเราจะให้ FC เห็นว่าเราเพิ่มเติมจากด้านหลังออกมาน้องเอ็กซ์
ครับผม
เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมีซุ้มมีบ้านเป็นหลังๆนะ
อ่ะ
ให้สำหรับ FC ที่มาฝากขายนะครับห้องขายห้องมันไปเลย
จัดไปพี่
อ่านี่นี่รถก็อีกเยอะเลยนะครับ ทะลุทะลวงถล่มทลายนะครับเนี่ยฮะเรากำลังเพิ่มพื้นที่อีกนะครับ เนี่ยฮะด้านหลังอีกมากมายเพื่อนๆนะ โอ้โหดูดิครับ นี่ Eco Sport ปีสิบเจ็ดเพิ่งเข้ามานี่มือแรกนะ นะครับ Vios นี่ก็หลักหมื่นนะครับรถอีกเยอะมากเลยนะเพื่อนๆนะ ขายไม่ทันแล้วฮะโอ้โหเข้ามาอีลุงตุงนางไปหมดปาเจโร่ก็ด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ไอ เยอะมากๆนะครับก็โอเคเพื่อนๆนะเราก็พยายามทำให้เร็วที่สุด
หมื่น ครับผม
นะครับมี service ด้วยอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะรถก็เข้าใหม่พี่ว่าพี่เห็นแจ๊สแวบๆนะ
ครับผม
แจ๊สไปไหนละ
แจ๊ส
อ๋อนี่แจ๊สปีสิบสองคันหนึ่งเพื่อนๆ นะครับ อย่างสวยเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นมือเดียวป้ายแดงเหมือนกันนะฮะเทิร์นโชว์รูมอีกสักครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะดูฉากนี้ดีกว่าน้องเอก
ครับผม
ชวบ นี่ รีโวเพิ่งรีวิวไปปีสิบหกออโต้ดีเซลมือเดียวป้ายแดงเหมือนกันสี่แสนนิดเดียวนะครับ
ต้องพี่
อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับนะครับกับ รายการดีๆเนาะ
ใช่พี่
ตรงนี้เราจะเป็นเฮ้ยรถสวยอะนะครับสำหรับเอ่อ
ถูกต้องพี่
เอฟซีนะครับ
คนที่ชื่นชอบรถเนาะ
ที่ชื่นชอบรถนะครับก็มาออกรายการของเราได้นะครับ สวยจริงๆเพื่อนๆนะครับแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถบ้านฝากขายนะครับเพิ่มพื้นที่อ่ะโอเควันนี้มีรีวิว Dimension สองคัน
ต้องพี่
เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับน้องเอฟมีอะไรฝาก
ครับผม
เอฟ ซี ไหม
กดไลค์กดแชร์ผมหน้าเพจเฟซบุ๊กและยูทูบชื่อ PP Auto Car ตัว channel ทั้งงานเพจเฟซบุ๊กยูทูบชื่อเดิมเลยพี่
อ่ะฝากกดติดตามไปด้วยนะนะครับเป็นกำลังใจพวกเราเราจะได้มีกำลังใจเนี่ย
ครับผม
นำรถสวยที่ถูกมาฝาก เอฟ ซี กันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแหมวุ่นจริงเหนื่อยด้วยขอบคุณครับ